ทุกคนมาวาดเสือกันนะคะ เราก็จะใช้ปากกาตัดเส้นอันเล็กเบอร์01แล้วก็ ตอนนี้ว่าถึงนี้แล้วลืมกดถ่าย มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนของจมูกของเสือนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรา จะใช้เส้นเล็กในการตัดก่อนนะจ๊ะ นี่ แบบนี้เลยโฟกัสไหมเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นคางของน้องนะคะ มาวาดเสือกัน น้องเสือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ ให้เราเป็นว่าเป็นขนขน ซูมสักนี้สักหนึ่ง นี่ก็จะเป็นขนขนแบบนี้ นะคะทุกคน ขนขนแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหูของน้องนะคะ เป็นหูของน้องเสือเนาะ จะไม่ให้ลายเส้นตรงเกินไป เพราะว่าด้วยความที่เป็นภาพเสมือนจริง น้องก็ต้องมีความแบบ หยิบหยักหยิบหยักขยิบขยือจางๆนะคะ ไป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  ก็จุกจุกจุก ขยิบขยือไปนะคะทุกคนขยิบขยือ ก็จะดูแปลกๆหน่อยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้ นี่ได้หัวเสือมาแล้ว จากนั้นเราก็ค่อยทำลายนะคะ แต่ลายไว้เดี๋ยวก่อน เอาตัวก่อน ตัวก็ประมาณนี้ นะคะทุกคน นี่ก็ประมาณนี้ นี่นะคะ อันนี้ตัวนะคะทุก อันนี้ตัวนะคะทุกคน นี่ดู อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหัวนะคะ ต่อไปเป็นหมึกใหญ่เอาไว้ลงพวกลายเสือนะคะทุกคนนี่ เราใช้ยี่ห้อนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มาค่ะ มันก็จะเป็นฟีลแบบ ขั้นตอนนี้คือต้องระแวง คือระแวงมาก คือห้ามผิดเลยนะคะทุกคน ทำลายเสือมันก็จะไม่มีความแบบแน่นอนเนาะ ก็จะเป็นลายที่แบบ ขยึกขยือบ้างแหละ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ดูแปลกๆ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลายของน้องเสือนะคะ เป็นลายแบบลายจุดดำๆอะเนาะ ก็จะมีจุดนะคะ พวกอะไรแบบนี้เนาะ เอ้ยเสียงอะไร อันนี้ก็จะเป็นลายเสืออีกแล้ว ลายเสือก็จะเต็มหน้าแบบนี้เลยนะคะทุกคน เป็นแบบลายเสือที่ไม่ใช่เป็นลายแบบม้าลายนะคะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนตรงนี้ก็เหมือนกันนะทุกคน วิธีการก็ ไม่ได้ต่างกันมากนะคะ ไป ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน นี่ใกล้จะเสร็จแล้ว หยอกหยอกหยอก ตั้งเยอะจะมาเสร็จอะไรก่อน นี่นะคะ เราก็จะมาระบายของส่วนของตัวเสือ แบบนี้ มันก็จะเป็นลายนะคะ เป็นลายของน้องเสือเนาะ เวลาลายไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะคะ เดี๋ยวหมึกมันจะไหลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบลายของเสือเหมือนกัน ลายของเสือไม่ใช่แบบม้าลายที่จะเป็นลากยาวเลย ต้องมีความขยิกขยือบ้าง ก็ยึกยือยึกยือนั่นแหละ พูดไปเรื่อย ลายเสือก็ไม่จำเป็นต้องเยอะมาก ให้รู้ว่ามันเป็นเสือก็พอแล้วนะคะทุกคน นี่ไม่ได้อะไรขนาดนั้น อ่ะ เรามาดูก่อนนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะมีการตัดทรงตัดเส้นนิดๆหน่อยๆ มีการแบบ ไล่แบบไล่ทรงไล่ อ่ะ งั้นทุกคนแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือการตัดเส้นนะครับ ลืมถ่ายตอนวาดเสียดายจุง แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลงสีนะ บ๊ายบาย นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ รูปร่าง ก็ ไม่รู้นะ ให้กี่คะแนนก็บอกกันด้วย บ๊ายบายทุกคน